สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบครูดนตรีไทยในตอนนี้ ผมขอแนะนำให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักกับ นักร้องเพลงไทยที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งและได้ชื่อว่าเป็นคนที่ร้องเพลงหุ่นกระบอกเก่งที่สุดคนหนึ่งในยุค ท่านผู้นั้นก็คือคุณครูละม่อม อิศรางกูร ณ อยุธยา คุณครูละม่อม อิศรางกูร ณ อยุธยาเป็นชาวจังหวัดนนทบุรีครับ ท่านเกิดเมื่อวันจันทร์แรมสี่ค่ำเดือนสี่ปีวอก ตรงกับวันที่แปดเดือนมีนาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บิดาของท่านเป็นนายทหารชื่อร้อยโทจันทร์ มารดาชื่อชื่น นามสกุลมารดาเดิมคือแสนช่างทอง เมื่ออายุแปดปีก็ได้เริ่มเรียนขับร้องกับครูเรื่อง แล้วก็เรียนต่อจากครูเชื้อ ซึ่งเป็นนักร้องสมัยรัชกาลที่หกที่มีชื่อเสียงมากคนหนึ่ง จึงได้ทางขับร้องของพญาสนอดุริยางค์แช่มสุนทรวาทินมาเป็นแนวทางนะครับ ตอนอายุได้สิบห้าปีก็เริ่มออกงานขับร้องเพลงตับเพลงเถาต่างๆ พออายุได้สิบหกปีก็สมรสกับหม่อมหลวงเปลื้องอิศรางกูร ณ อยุธยา ซึ่งเป็นเนติบัณฑิตทางกฎหมายมีบรรดาศักดิ์เป็น หลวงอัฐปริมลกุจดี มีบุตรธิดาด้วยกันเจ็ดคนเป็นชายสองหญิงห้า ที่มีชื่อเสียงมากก็คือคุณนฤมล อิศรางกูร ณ อยุธยาซึ่งต่อเพลงจากคุณแม่ได้เป็นเป็นจำนวนมากทีเดียวนะ เล่ากันว่าเมื่อเริ่มมีวิทยุกระจายเสียงใหม่ๆนะครับ ประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตอนนั้นครูละม่อมอายุได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปี ก็ ร้องออกอากาศทางวิทยุกระจายเสียงสารแดงเป็นประจำ กับวงดนตรีที่ชื่อว่าวง ดนตรีไทยขุนพิทักษ์และขุนภักดี ปรากฏว่ามีคนฟังชอบเสียงคุณนฤมลมากทีเดียว ในตอนเอ็กชวนก็เลยชวนไปอัดแผ่นเสียงไว้ ก็ปรากฏว่า มีคนซื้อแผ่นเสียงของคุณละม่อมมากทีเดียว ต่อมาท่านก็ได้เป็นศิษย์ของแม่ครูเคลือบ ซึ่งเป็นครูหุ่นกระบอก คนสำคัญคนหนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์ได้ต่อเพลงหุ่นกระบอกทุกประเภททุกแบบ จนมีความรู้แตกฉานในเรื่องของเพลงหุ่นกระบอก ร้องหุ่นกระบอกที่ไหนคนก็ชอบที่นั่น เพราะนอกจากเสียงเพราะแล้วยังมีความสามารถสูงส่งในการที่จะพิจารณาบทร้องและใส่ท่วงทำนองหุ่นกระบอกได้อย่างเหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ขับร้องเพลงหุ่นกระบอกที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทย ต่อมาท่านก็ได้เป็นครูสอนขับร้องให้มหาดเล็กข้าหลวงในวังระดาวันอันเป็นที่ประทับของ พระวิมดาเธอกรมพระสุทธาสินีนาถ แล้วก็เป็นวังของสมเด็จเจ้าฟ้ายุคนที่คำพรกรมหลวงลพบุรีราเมศ ในระยะนี้ท่านก็ได้มาติดต่อกับหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงเป็นเวลาติดต่อกันถึงแปดปี และได้ต่อเพลงสามชั้นจากหลวงประดิษฐ์ไพเราะไว้เป็นอันมาก นอกจากนั้น ท่านก็ได้มีโอกาสต่อเพลงจากท่านครูจังหวางทั่วพัทยโกศลเหมือนกันคือต่อจากคุณแม่เจริญพัทยโกศล เคยได้เคยร่วมร้องเพลงกับคุณหญิงไพฑูรย์กิติวันตั้งแต่ยังเป็นสาว เป็นที่เลื่องลือกันว่าถ้าเกิดสองคนนี้มาร้องเพลงโอ้ปีนอกโอ้ปีในแล้วแล้วก็ ไม่มีใครเท่า เพราะนอกจากเสียงจะเพราะแล้วยังมีลูกคอที่นุ่มนวลน่าฟังและละเอียดละออเป็นอย่างยิ่ง ครูละม่อมอิศรางกูร ณ อยุธยาได้บันทึกแผ่นเสียงไว้กับห้างตองเอ็กชวนหลายแผ่นด้วยกันนะครับ แต่แผ่นของท่านค่อนข้างจะเปราะแตกหักเสียหายมากทีเดียวผมได้พบเพลงเขมรสยโยก ซึ่งท่านขับร้องคู่กันไว้เข้าใจว่าขับร้องคู่กันไว้กับครูอุษาสุขันธมาลัยและได้นำมาอนุรักษ์ไว้เปิดออกในงานร้อยปีเขมรสยโยกไปแล้ว ในวันนี้เนี่ยก็ไปพบแผ่นเสียงอีกแผ่นหนึ่ง ซึ่งท่านร้องเพลงชื่อจีนรำพัดไว้กับลูกสาวของท่าน เป็นแผ่นเสียงตรากระต่ายนะครับเขียนว่าเพลงจีนรำพัด ละม่อมนฤมลอิศรางกูร ณ อยุธยาขับร้อง ลองฟังดูนะครับสองคนแม่ลูกเขาร้องคู่กันในเพลงจีนรำพัดครับ
ชื่นใจ ที่เงาไม้ รื่นรม ลมพัด หอมกระทินกลิ่นไกล ใจเร็วเร็วเร็วไกล ลมชลา ในโลกนี้มีอะไร ที่ไม่ ควรได้เห็นอยู่ ทั่วทั่ว
เป็นที่น่าเสียใจว่าเรามีแผ่นเสียงเพลงนี้แต่เพียงหน้าเดียวนะครับ ที่จริงเพลงนี้ยังไม่จบเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พระราชนิพนธ์ละครเรื่องเงาะป่า ตอนที่ นาง ลำหับนะครับ เป็นบทของนางลำหับ นำนำมาใช้เป็นเพลงจีนรำพัดกันอยู่บ่อยๆคุณนฤมลร้องคู่กับคุณแม่คือคุณละม่อมอิศรางกูรซึ่งผมนำประวัติมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังในวันนี้ การค้นหาแผ่นเสียงคนที่ เราอยากจะได้เนี่ยนะครับบางครั้งก็หายากจริงๆนี่ก็ไปได้มาจากบ้านพันโทสมชายหอมจิตที่วัดไก่เตี้ย ก็พบว่ามีเพลงหลายเพลงทีเดียวที่ครูละม่อมร้องไว้ มีเพลงกราวในนะฮะร้องไว้นิดเดียวเท่านั้นเองและมีนายเกิดมงคลเป็นผู้เดี่ยวจะเข้ มีเพลงเขมรไสโยก บรรเลงโดยวงเครื่องสายผสมเปียโนคณะผดุงจิต มีเพลงหุ่นกระบอกต่างๆซึ่งแม้ผมเสียใจจริงๆครับ เสียงมันไม่ดีเลยสักเพลงหนึ่งเข้าใจว่าในยุคที่ท่านอัดเป็นเสียงหุ่นกระบอกนั้น แผ่นเสียงคงจะเนื้ออ่อนมากทีเดียวเพราะว่าเป็นระยะ สงครามนะฮะแล้วในขณะนั้นเนี่ยการติดต่อต่างประเทศเนี่ยก็ยาก เพราะฉะนั้นแผ่นเสียงท่านจึงชำรุดมากและไม่สามารถจะนำมาเปิดให้ฟังได้เลย มีหลายท่านทีเดียวฮะพยายามที่จะหาแผ่นเสียงเพลงหุ่นกระบอกที่ ครูละม่อมขับร้องไว้ก็ไม่สามารถจะหาได้ ก็ถามว่าท่านต่อเพลงหุ่นกระบอกไว้กับใครบ้างนะผม เรียนให้ทราบตามตรงนะครับว่าคนที่ต่อไว้มากๆจริงๆนะมีสองคนคือคุณครูสุดาเขียววิจิตรหรือป้าเชื่อม ซึ่งเป็นพี่สาวของครูช่ำช้อยปัจจุบันท่านก็เกษียณอายุอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับ ท่านก็ยังอยู่ที่บ้านดุริยประณีต อีกท่านหนึ่งก็คือครูสุจิตดุริยประณีตซึ่งก็เกษียณอายุร้อยหกสิบแล้วเหมือนกัน ทั้งสองท่านเนี่ยครับได้ไปต่อเพลงหุ่นกระบอกจากครูละม่อมไว้มากทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะฟังเพลงหุ่นกระบอกในทางที่ครูละม่อมสอนไว้เนี่ยก็คงจะถามได้จากครูสุดาเขวิจิตร กับครูสุจิตดุริยประณีต แล้วก็คงจะสอนต่อมาให้กับคุณดวงเนตรดุริยประณีต ดุริยพันธ์นะ คุณดวงเนตรดุริยพันธ์นั่นเอง ในด้านของ การขับร้องตอนระยะหลังที่ท่านเลิกไปนะฮะได้ทราบว่าไม่ค่อยสบายผมได้เคยติดต่อคุณนฤมล ก็ขอไปพบท่านที่ในสวนท่านบอกยังไม่ต้องมาพบหรอกไม่ไม่มีอะไรละ จะเล่าแล้วก็เขียนประวัติมาให้ประมาณสอง สองหน้ากระดาษเล็กๆนะฮะ ซึ่งผมก็ได้นำมาเล่าให้ฟังจนจนหมดแล้วนั่นนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องประวัติและผลงานของนักร้องเพลงหุ่นกระบอกที่มีชื่อเสียงมากคนหนึ่งคือครูละม่อม อิศรางกูร ณ อยุธยา ผมเองเคยได้ยินท่านร้องหุ่นกระบอก เมื่อตอนเป็นเด็กนะฮะตอนนั้นก็ไม่รู้ครับว่าเป็นใคร แล้วเมื่อ เอ่อทีหลังมานี่มันได้ยินเป็นเสียงเห็นเป็นเสียงเขาถึงได้รู้ว่าอ๋อเป็นเสียงครูละม่อม แต่เสียงคุณนฤมลนี่ก็คล้ายคุณแม่มากนะครับ แล้วเคยมาร้องอยู่ที่ทีวีช่องสี่สมัยคุณจำนงรังสิกุลเป็น ผู้อำนวยการ ไทยทีวีช่องสี่บางขุนพรหมอยู่ แต่ตอนหลังๆมานี่เราก็ไม่ค่อยได้พบกันเพราะว่าต่างคนต่างก็ไปอยู่คนละทิศ เราก็พยายามค้นแผ่นเสียงของท่านอยู่ถ้าเผื่อเจอแผ่นเสียงของท่านเมื่อไหร่ก็จะนำมาเสนอท่านผู้ฟังฟัง ก็แล้วแต่ว่าโชคดีได้แผ่นเสียงที่มีคุณภาพดีก็นำมาเปิดได้ไพเราะ ถ้าเผื่อใครต้องการฟังก็คงต้องไปหา ร้อยปีเขมรสยโยกซึ่งผมรวบรวมไว้นะฮะเป็นแผ่นเสียงทั้งหมดด้วยกัน ประมาณสามสิบหกเพลงก็มีเสียงของคุณละม่อมอิศรางกูรร้องให้คู่คุณนฤมลเหมือนกันครับ นั่นก็เป็นประวัติและผลงานโดยย่อนะครับของนักร้องเพลงที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง คือคุณครูละม่อมอิศรางกูร ณ อยุธยาครับ